ครับสำหรับ วันนี้นะครับได้มอบให้กับทางอปพรของจังหวัดแพร่เรานะครับ ทั้ง 8 อำเภอนะครับเนื่องจากอปพรก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นด่านหน้านะครับเพราะเราก็ทราบดีว่าวันนี้สถานการณ์โควิด ของทั้งประเทศนะฮะรวมทั้งของจังหวัดแพร่ก็เป็น สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกฝ่ายคงต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือในการที่จะลดการแพร่เชื้อของ โควิด -19 นี่นะครับ จริงๆแล้วในการแจก หน้ากากอนามัยของเราเราก็แจกมาตอนนี้ เกือบ 400,000 ชิ้นแล้วนะครับแจกให้กับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านไปทุกอำเภอ ประมาณ 40,000 กว่าชิ้น แจกให้กับทางโรงเรียนทางศูนย์เด็กเล็กทางอบต.ต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับ ยังไงก็คงจะ ฝาก ประชาสัมพันธ์ไว้ว่าถ้าหน่วยงานไหน มีความจำเป็นต้องใช้นะครับหน้ากากอนามัยหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะ ใช้หน้ากากอนามัยก็ติดต่อขอรับได้ที่ผมนะครับเพราะเราก็ทราบดีว่าวันนี้นะครับ การที่เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยการที่จะต้องทิ้งระยะห่างหรือล้างมือก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดการติดเชื้อนะครับ นอกจากนั้นก็การฉีดวัคซีนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งบางท่านก็อาจจะฉีดไปแล้วหรือบางท่านก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ก็เป็นการสร้างภูมิต้านทานเพื่อลดความรุนแรงของการติดเชื้อหรือว่าลดการติดเชื้อได้เช่นกันนะครับนะยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันทุกฝ่ายนะครับให้ความ ช่วยเหลือดูแลกันคนละไม้คนละมือกันแล้วกันนะครับผมครับฝากพี่น้องชาวแพร่ทุกท่านไว้เช่นกันนะครับนะครับก็ดูแลสุขภาพของท่านนะครับระมัดระวังในเรื่องของ ในจุดที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับนะยังไงก็ตามนะครับก็ คิดว่าทุกท่านก็คงจะขอให้โชคดีแล้วก็ปลอดภัยจากการติดเชื้อแล้วนอกจากนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ หาเงินมีเงินมีทองใช้นะครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเนาะครับก็วันหนึ่งเราก็คงจะได้ผ่าน สถานการณ์นี้ไปด้วยกันด้วยดีนะครับผมครับ อันก็
แต่เปิดประตูบ่ได้ เปิดลายพุ่น ด้านหลังก็ได้เจ้าก็นี่มีที่ว่าง
นี่เป็นแบ่งอันนะ
หมดแล้วล่ะ
มันแบบได้ เพราะว่าเอามาได้ใส่เป็นกล่องไว้ที่นะเนาะได้ละ
ได้ก็เจ้าแต่ได้อะถ้าใส่บ่ได้